ถ้าเราเล่นบาสทุกวัน 30-1 ชั่วโมง แบบว่าไม่ได้ขี้เกียจนะ ไม่ได้พักบ่อย อันนี้ก็น่าจะเผาเยอะเหมือนกันนะ ถ้าไม่กินของหวานแต่กินตามใจอยากแสดงว่าชอบกินพวกของทอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จริงๆแล้วว่าไอตัวของทอดเนี่ยมันอ้วนตรงน้ำมันทอดนี่แหละ เพราะว่าน้ำมันพืชมันก็ทำให้ไตรกลีเซอไรด์เราสูงด้วยนะ บวกกับไอชุบแป้งทอดนี่แหละ พอเรากินแป้งกับไขมันพร้อมกันอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะอ้วนเร็วมากครับ แต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะ ไม่ได้ให้งดเลย แต่ถ้าเราไปซื้อกินตามร้านทั่วไปนะ ตามตลาดตามร้านข้างทาง เราอาจจะเจอน้ำมันเก่าด้วย เพราะเขาเอามาทอดซ้ำหรือว่าเขาจะใส่น้ำมันเยอะมากมันก็จะเยิ้มๆเนาะ นอกจากจะไขมันสูงแล้วเนี่ยอนุมูลอิสระก็เยอะด้วย มันก็จะไปขัดขวางการลดไขมันของเราเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราทำเองเราทอดเองเรา limit น้ำมัน เราใช้น้ำมันใหม่ตลอด อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกัน ลองลดปริมาณลงนิดนึง แล้วก็กินโอเมก้า 3 เพิ่มครับ ก็ซื้อน้ำมันปลามาทานเพิ่มนะ แล้วก็ทานผักไปเยอะๆ พร้อมกับไอของทอดนั่นแหละครับ ไอตัวไฟเบอร์จากผักเนี่ยก็จะไปช่วยดักไขมันนิดนึงเนาะไม่ให้มันดูดซึมได้เต็มๆ แล้วก็ทานโปรตีนเพิ่มครับ เพราะว่าเราออกกำลังกายทุกวันเนาะจะเป็นไข่ต้มอกไก่ทูน่ากระป๋องน้ำแร่ หรือจะซื้อเวย์ซื้อ plant-based มาทานอันนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ ลองทำดูนะน้องครับสู้ๆ